สวัสดีครับนะทุกคนวันนี้ เราก็อยู่ที่คลอง หอมสินครับหอมสินอันนี้เป็นคลองสำโรงเก่าเนาะสวัสดีครับนะทุกคนยังไงก็มาลุ้นมาชมกันครับ เราเพิ่งลงจากไลฟ์สดเนาะเราก็ต้องทำคลิปหน่อยทำคลิปหน่อย ทำคลิปเพื่อมีคลิปลงเนาะเราไม่มีคลิปลงเราก็ มีแต่ไลฟ์สดอย่างเดียวมันก็ไม่ได้มาลุ้นมาชมมาเชียร์กันครับวันนี้ เราจะหมานไหมสุดส่งท้ายจะมีผลงานให้นานาได้ชมกันหรือเปล่า แต่วันนี้เราก็พอมีครับ ฉลองเสื้อใหม่ฉลองเสื้อใหม่นะทุกคนนี่เสื้อใหม่ครับเสื้อใหม่ แฟนสั่งมาให้ ลองชมครับจะหมานไหม เอา ส่งท้ายส่งท้าย เราจะ ได้กลับบ้านแล้วลองชมลองลุ้นกันครับว่าจะมีผลงานไหมมีผลงานให้นานาได้ชมกันหรือเปล่า ปลาก็เข้าห่างๆเนาะพี่น้องเนาะ เข้าห่างๆนี่เราก็ได้50 บาท น้องเขาขี่ไปเขาน้องกินแกงส้มได้ขายปลา50 บาทครับ วันนี้เราก็จะไปส่ง พี่เขาพี่เขาก็อยากกินปลาเหมือนกันเนาะ พี่เขาจะอุดหนุนนะครับ ตรงที่เราไปฝากรถประจำนะตอนไปทำงานเนาะ อ่ะ ครับ มาดูกันครับวันนี้น่าจะได้ค่าน้ำมันอยู่ ได้ค่าน้ำมันแล้ว50 บาทมาลุ้นกันว่าเราจะมีแต้มส่งท้ายหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็จะได้กลับ เราก็มี ลุ้นกันครับฝากคลิปหน่อยฝากคลิป เราก็ทำคลิป ให้นานาได้ชมกันหน่อยเนาะ คลิปสวยๆ บรรยากาศดีๆลมเย็นๆครับ แต่ก็ร้อนหน่อยนึง ร้อนก็ทนเอาครับ ใจรักใจรักครับ นางน้องนี่ผมบอกแล้วมันดิ้นแรงมันดิ้นแรง ดิ้นแรงดิ้นแรงพี่น้อง โอ้ย ใช้ได้สวยมันดิ้นแรง มันดิ้นแรงพี่น้อง โอ้ย มันดิ้นแรงมันดิ้นแรงพี่น้องเฮ้ยหมานหมานหมานจริงๆหมานจริงๆพี่น้องโอ้ย ดิ้นแรงดิ้นแรงพี่น้องโอ้ยเบ่ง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 เลยมันหมานมันหมานพี่น้องสวยงาม ผลงานให้นะได้ชมกันสวยๆเลยพี่น้องหวานๆเจี๊ยบ ได้ค่าน้ำมันด้วยวันนี้50 บาทแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง อ้าวปลาหมอกับปลาตะเพียนพี่น้อง ปลาหมออย่าหัวลงนะ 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 โอ้ยปลาหมอ ปลาหมอปลาตะเพียน ตกข้างนอก ปลาหมอเข้าแล้ว นี่ไง โอ้ย ทุลักทุเลถ้าติดปลาหมอกับปลาตะเพียนนี่ ทุลักทุเลมากครับนะคน โอ้ยติดปลาหมอกับปลาตะเพียนนี่ทุลักทุเลมาก เนาะใส่สวยๆ ทอดอร่อยนะปลาตะเพียนนี่ ถ้าไข่ด้วยไข่เต็มท้องอร่อยเมื่อคืนนี้ทอดกิน นี่เอาหมอตัวใหญ่เลยพี่น้อง ฉลองเสื้อใหม่สุดยอดเสื้อใหม่หมานมากวันนี้ ได้เงินด้วยได้ขายปลา50 บาทแล้วพี่น้อง ได้เงินเนาะ หมานหมานขายสวยสวย โอ้ เสื้อใหม่ แฟนซื้อให้ครับแฟนสั่งมาให้หมานครับหมาน ยอด ลุ้นกันลุ้นกันครับ ลุ้นกันก่อนกลับบ้าน มีคลิปส่งหน่อย มีคลิปให้นานาได้ส่งกันเนาะ ใช้สวยใช้สวย ส่งท้ายได้ดีส่งท้ายได้สวยครับ เอาเสื้อใหม่ใช้ไรกว่าเดิมครับ เสื้อใหม่หมา หมานพี่น้อง หมานหมาน หมานเสื้อใหม่หมานหมาน ใส่สวยเลย นี่เลยพี่น้อง นะ ไปเที่ยวพี่น้อง ไปเที่ยว เสื้อใหม่หมานบ่ เสื้อใหม่คือหมานแท้วะ เสื้อใหม่คือหมานแท้วะ โพดโพด เสื้อใหม่คือหมานแท้วะพี่น้อง เสื้อใหม่หมานคัก หมานคัก หมานคัก เสื้อใหม่พี่น้อง นี่ อุ้ย เสื้อใหม่เมียซื้อให้ เมียซื้อให้หมานคัก เสื้อใหม่ เสื้อใหม่เมียซื้อให้หมานจังซี่ล่ะพี่น้อง เมียซื้อให้ก็หมานจังซี่ล่ะ หมานคัก เดี๋ยว สะดุ้งยอเฮาแบบบ้านๆ ครับ บ้านๆ บ่อด บ่อดตาย บ่อดตายพี่น้อง เอ๊ะ สะดุ้ง สะดุ้งจังซี่ล่ะครับ ยอ ยอ ยอหรือสะดุ้งบ้านเฮานี่ หากินแบบบ้านๆ บ่อดตาย บ่อดตายพี่น้อง ลมแฮง ฮ้อนปานใด ลมแฮง ลมแฮง เนาะ ก็คนกลางก็ไปพี่น้อง เอา เปิดสองเปิด เฮ็ดกันเล่น ยกดูหลายกัน ยกหลายๆ มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นมาชมกันครับ ข้างนอกบ่ อย่างวะพี่น้อง ตึกๆอยู่เด้พี่น้อง ติดข้างนอกแท้ เดี๋ยวว่ามันโอ้ยฟองขาดบ่อีหยังวะตึกๆแฮงอยู่เมื่อกี้ว่าติดเสยวะ เอาลุ้นกันครับพี่น้อง ใกล้ได้กลับบ้านแล้ว มีแต้มส่งท้ายบ่ มีแต้มส่งท้ายหน้าบ่ พี่น้อง เที่ยนึง อันน่าทุกคนครับ เอา พอมีแต้มครับ พอมีแต้ม โอ้ย ขึ้นว่าตัวใหญ่ เอา พอได้ พอได้ เอา เอาอีกจักเกือด เอาลุ้นกันครับ ว่าจะมีแต้มส่งท้ายงามๆ บ่ เอา มาลุ้นกัน เปิดนี่แหละ เปิดนี่แหละ เปิดนี่สิได้เก็บของเก็บของกลับแล้วครับ ไปรับลูกๆ เนาะ รับน้องสกายที่โรงเรียนเนาะ เอา ค่อยชมกันใหม่ ค่อยเชียร์กันใหม่ ค่อยลุ้นกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ โอกาสฟ้าใหม่ มื้อใหม่ ฝากไปเลย อ้อมอกอ้อมใจหน้าเด้อ ช่องน้อย สวยพี่น้อง นี่ นี่ ส่งท้ายสวยพี่น้อง ส่งท้ายได้สวยพี่น้อง นี่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้อง ส่งท้ายได้สวย แบบเบ้งๆ เลยพี่น้อง คักๆ ขนาด พุ้นน่ะ ฉลองเสื้อใหม่หวานอีหลี ครับ นาๆ ทุกคนครับ นี่ก็ค่อยลุ้นกันใหม่เนาะ ค่อยลุ้นกันใหม่ เฮามีเวลาหน่อยเนาะ เดี๋ยวไปสรุปผลงานเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะไปสรุปผลงานในถังให้เลย ให้ชมเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสรุปผลงานให้ชมเลยเนาะ นี่ครับ ถังเฮา สรุปผลงานครับ นี่ครับ ใส่สวยๆ เลย เฮาก็ขายไปแล้ว โอ้ย อย่าดิ้น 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 โอ้ย น้ำเต็ม น้ำเต็มกล้องเลยบัดนี้พี่น้อง คักๆ พี่น้อง ใส่สวยๆ อยู่ เอ้า เฮาก็ขายไปแล้ว 50 บาท อันนี้ก็สิไปส่งพี่เขา พี่เขาก็อยากอุดหนุนเนาะ อยากกินปลาธรรมชาติ เอาสวยๆ ครับ พี่น้อง อันใดก็ขอฝากเป็นแรงใจให้แหน่เด้อ เบิ่งครับ ส่งท้ายเนาะ บรรยากาศคลองเก่า คลองเก่า สะพานเก่าเฮานี่ล่ะพี่น้อง ฮะ จั่งใดก็ขอฝากเป็นแรงใจ กำลังใจเด้อ ฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องแอ๋กะด้อกะเดี้ยแหน่เด้อ ช่วยดันช่วยเชียร์ มาเติมแรงใจกันหลายๆ ครับ ยังไง สุดท้ายนี้ขอให้เฮงๆ รวยๆ เด้อ น้าทุกคน ให้สมปรารถนา สุขภาพแข็งแรง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนี่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆ ไป เจอกันคลิปหน้า เจอกันไลฟ์สดหน้าครับ บ๊ายบาย